หรือกล้าที่จะมา show up คือ listen up เขาบอกผมว่าการที่สามารถที่จะทำให้ประเทศของเขาหรือสังคมของเขาไปต่อได้ คือความกล้าที่จะฟัง แล้วก็คำพูดของคำพูดหนึ่งที่เขาใช้ในห้องเรียนครั้งนั้นจากการที่ผมได้มีโอกาสคุยกับประธานาธิบดีคนนี้คือคำพูดของวินสตันเชอร์ชิลขอ quote หน่อยครับ วินสตันเชอร์ชิลนายกของอังกฤษเคยพูดว่า courage is what it takes to stand up and speak ความกล้าที่จะลุกขึ้นแล้วก็พูดในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าไม่อยากจะจำนนหรือว่ายุติธรรม แต่เขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือ courage is also what it takes to sit down and listen ก็บอกความกล้าที่มันยากกว่า ไม่ใช่แค่ลุกขึ้นมาพูด หรือมา show up หรือมาแสดงว่าเราไม่พอใจเราไม่เห็นด้วย แต่ความกล้าที่สำคัญกว่า และยากกว่าเยอะ คือการที่เราจะลองนั่งลง ยิ่งท่านไม่เห็นด้วยกับผม ผมยังยิ่งต้องฟังท่านเข้าไปใหญ่นี่คือสิ่งที่พอคากาเม่กับวินสตันเชอร์ชิลได้สอนผมมาในวันนั้น จากสามเหตุการณ์ที่ผมเห็นมาเนี่ย ผมก็เลยคิดว่า ดี เอ็น เอ หรือสายเลือดของคนที่อยู่ไม่เป็นเนี่ย คือคนที่กล้าที่จะ speak up show up และสำคัญที่สุดคือ listen up ด้วย เพราะ ดี เอ็น เอ ของคนเหล่านี้ต่างหากที่เป็นคนอยู่ไม่เป็น และทำให้มันกลายเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องที่เป็นอยู่ เป็นเรื่องที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ที่มันเป็นเรื่องปกติที่คนที่ไม่ใช่ผู้ชายในห้องนี้สามารถที่จะเลือกตั้งได้ มันเป็นเรื่องเป็นอยู่ธรรมดาที่ผู้หญิงจะสามารถวิ่งมาราธอนได้ มันเป็นเรื่องเป็นเป็นอยู่ที่ประเทศประเทศหนึ่งที่มันมีความขัดแย้งกันจนถึงไส้เนี่ยสามารถที่จะก้าวข้ามแล้วก็เดินต่อไปได้ บางท่านอาจจะบอกว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องระดับโลก อยู่เป็นโลกไม่เปลี่ยน แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับคนที่อยู่ในห้องนี้ ผมมีคำถามถามให้ทุกคนในห้องนี้ครับ ถ้า Rap Against Dictatorship ที่ท่านกำลังจะได้ฟังอยู่เนี่ย เขาอยู่เป็น จะมีประเทศกูมีร้อยล้านวิว แล้วก็ไปรับรางวัลที่นอร์เวย์ไหมครับ ปรบมือ.